สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องของขวัญเพื่อคนที่คุณเกลียด อี พี เก้า เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้ว ใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย เริ่มเรื่องกันที่ผู้กองชัดเข้ามาคุยกับหัวหน้าทั้งสองคน เรื่องการจากไปของกิจเพื่อนรักของเขา เพราะเขาเป็นคนสุดท้ายที่ได้คุยกับหมวดกิจ ก่อนที่หมวดกิจจะจากไป เขาพูดถึงเรื่องคนร้ายในคดีของพลอย ที่ออกมายืนลอยนวลอยู่ ท่านศักดาที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบโกหกทันที ว่าเรื่องนั้นเขาคุยกับกิจแล้ว และเขาก็ไปตรวจสอบหมดแล้ว ว่ามันคือคนหน้าเหมือนเฉยๆไม่มีอะไรผู้กองชัดก็ได้แต่ยืนหน้าเดฟอยู่แบบนั้นเพราะว่าทำอะไรไม่ได้เลย ตอนเย็นหลังจากที่ไม่มีคนอยู่ ผู้กองชัดก็ใช้วิชาโจรในร่างตำรวจ งัดห้องเก็บแฟ้มคดีทั้งหมดทันที พองัดได้แล้วผู้กองชัดก็มุ่งตรงไปที่แฟ้มคดีของหมวดกิจ และก็เก็บหลักฐานทั้งหมดกับโทรศัพท์ของหมวดกิจไป พร้อมกับบอกว่าเขาจะเป็นคนแก้แค้นให้หมวดกิจเอง ตัดมาที่บ้านของปางกับพี่หนุ่ม ตอนนี้เหมือนร่างกายของพี่หนุ่มจะเป็นคนแก่เข้าไปทุกที ทั้งผมสีขาวทั้งขาที่จะเดินแทบไม่ไหว แถมยังไอออกมาเป็นน้ำแดงเฮลบูบอยอีกด้วย ระหว่างนั้นเองผู้กองชัดก็มายืนโผล่อยู่ที่หน้าบ้านพี่หนุ่ม พี่หนุ่มที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจมากคิดว่าผู้กองจะมาวุ่นวายอะไรกับเขาอีก แต่ชัดก็บอกกับหนุ่มว่าเขาไม่ได้มาตามจับอะไรแต่จะมาขอความช่วยเหลือ แถมยังบอกอีกว่าโทรศัพท์เครื่องนี้เป็นของเพื่อนเขาที่จากโลกนี้ไปแล้ว และเพื่อนเขาบอกว่ามีเบาะแสสำคัญอยู่ในนี้ เขาอยากให้หนุ่มช่วยแฮ็กให้หน่อย ได้ยินแบบนั้นพี่หนุ่มก็เลยยื่นข้อเสนอไปว่าถ้าจะให้เขาช่วยต้องห้ามมายุ่งวุ่นวายกับพวกเขาสองคนพี่น้องอีก พร้อมกับบอกให้ชัดเข้ามาในบ้าน หลังจากนั้นไม่นานหนุ่มก็ใช้วิชาที่ได้ร่ำเรียนมาจากวัดไหหลำหำไหลแฮกให้ผู้กองชัดจนสำเร็จ พอผู้กองชัดเดินออกมาจากบ้านหนุ่มเปิดดูรูปที่กิจเคยถ่ายไว้ในมือถือก็ชัดเจนเลยว่ามันคือคนเดียวกันกับคนร้ายในคดีของพลอย ไม่ใช่แค่คนหน้าเหมือน เขารีบใส่เกียร์หมาไปหาท่านศักดาทันที พอไปถึงชัดก็ใส่ท่านศักดาเป็นชุดเลยว่าไม่ใช่คนหน้าเหมือน และเขาก็ไม่สามารถติดต่อคนร้ายในคุกได้ เพราะว่าปล่อยตัวออกมาแล้ว ท่านศักดาที่ได้ยินแบบนั้นก็ทำเป็นหัวร้อนกบเกลื่อน จนทั้งสองคนเถียงกันอย่างแรง อย่างกับกำแพงจะถล่ม จนท่านศักดาไล่ชัดออกจากห้อง แต่ครั้งนี้ชัดไม่ยอมออก เขาบอกกับท่านศักดาว่าเขาจะไม่ยอมมาปิดคดีชุ่ยๆแบบนี้ เขาจะตามหาตัวคนที่ทำร้ายเพื่อนเขาให้ได้ พูดจบเขาก็กำลังจะเดินหันหลังออกจากห้องไป แต่อยู่ๆท่านศักดาก็พูดขึ้นมาว่าถ้าพ่อของชัดยังอยู่ก็คงจะผิดหวังในตัวชัดมาก แถมเผลอๆที่พ่อของชัดรีบจากโลกนี้ไป ก็เป็นเพราะว่าอายที่มีลูกแบบนี้ ได้ยินแบบนั้นทำเอาชัดถึงกับของขึ้นอย่างกับสักเสือเพ่นเลย ชัดวิ่งเข้าไปประเคนหมัดใส่หน้าท่านศักดาหนึ่งที แล้วก็กระชากคอเสื้อพร้อมกับแหกปากลั่น ว่าเป็นใครถึงมาพูดกับพ่อเขาแบบนี้ ขณะนั้นเองหัวหน้ากิจกับลูกน้องก็เข้ามาห้ามชัดไว้ แล้วก็ขู่ชัดว่าอยากโดนไล่ออกเหรอ ชัดด้วยความที่โมโหสุดขีดก็เลยบอกไปว่าถ้าเป็นตำรวจแล้วทำอะไรไม่ได้แบบนี้ เขาไม่เป็นก็ได้ พร้อมกับบอกว่าเขาลาออก ปล่อยให้ท่านศักดายืนเจ็บหน้าเพราะว่าโดนช้อนแกงอยู่แบบนั้น วันต่อมาขณะที่ปางกำลังจะเดินไปโรงเรียน ก็เจอกับครูขิมบนสะพานลอยทำเอาปางถึงกับตกใจมากว่าครูขิมกลับมาได้ยังไงครูขิมก็เลยพาปางไปคุยในร้านขนมแถวนั้นปางถามทุกอย่างที่เธอสงสัยว่าทำไมครูขิมถึงออกมาจากคุกได้และทำไมต้องยิงพ่อของพลอยด้วยครูขิมก็เลยบอกไปว่าไม่เห็นยากเลยเพราะอิทธิพลของพ่อพลอยเขาปล่อยเธอออกมาได้และพ่อของพลอยก็ไม่ใช่คนดีปางที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยเปิดแชทที่พลอยส่งให้เธอให้ครูขิมดูครูขิมก็เลยบอกว่าเธอไม่แปลกใจอะไรเพราะเธอรู้อยู่แล้วเรื่องที่ปางส่งของขวัญให้นิวเยียร์ในวันนั้นปางตกใจมากที่ครูรู้เธอก็เลยรีบขอโทษพูดจาไม่รู้เรื่องไปหมดครูขิมก็เลยปลอบเธอไปว่าไม่เป็นไรและครูขิมก็ยังบอกอีกว่าคนที่เล่นงานพลอยก็คือพ่อของพลอยนั่นแหละและครูขิมก็ยังสอนปางอีกว่าอย่าไปแก้แค้นเพราะว่าเธอไม่อยากให้ปางเดือดร้อนปางยังมีอนาคตมีพี่ชายที่ต้องดูแลแต่ครูขิมจะเป็นคนจัดการให้เองตัดมาตอนเย็นหลังเลิกเรียนพอปางกลับมาถึงบ้านก็เจอผู้กองชัดกำลังยืนขอความช่วยเหลือจากพี่หนุ่มอยู่เพราะว่าเขาอยากเห็นร้านของขวัญเพื่อคนที่คุณเกลียดแต่พี่หนุ่มก็ไม่ให้ความช่วยเหลือบอกแค่ว่าให้อยู่ห่างจากร้านนั้นไว้แล้วก็ปิดประตูใส่หน้าผู้กองไปปางที่เห็นแบบนั้นก็เลยบอกผู้กองไปว่าเธอรู้วิธีที่จะทำให้เห็นร้านนั้นได้เพราะว่าเธอก็อยากช่วยพลอยเหมือนกันและวิธีที่จะทำให้เห็นได้ก็คือต้องมีความรู้สึกเกลียดจนอยากจะทำร้ายใครสักคนขึ้นมาถึงจะเห็นร้านนั้นระหว่างนั้นเองเบลก็พยายามโทรหาชัดตลอดแต่ชัดก็ไม่เคยรับสายเบลเลยแม้แต่ครั้งเดียวตัดมาที่ผู้กองชัดใช้วิชาโจรอีกแล้วปีนบ้านแล้วก็งัดบ้านครูขิมเข้าไปพอไปถึงยังไม่ทันจะทำอะไรก็โดนครูขิมจับได้ซะงั้นผู้กองชัดก็เลยบอกไปว่าเขาแค่มาขอความช่วยเหลือครูขิมก็เลยยอมช่วยหลังจากนั้นทั้งสองคนก็มานั่งคุยกันและครูขิมก็เล่าเรื่องที่ชัดอยากรู้ทั้งหมดว่าตำรวจและพ่อของพลอยจับเธอไปเพราะว่าอยากรู้ข้อมูลของสมาชิกแก๊งหน้าขาวอีกแปดคนที่เหลือชัดก็เลยรู้ทันทีว่าคดีแปดคนนั้นพ่อของพลอยและท่านศักดาเป็นคนทำทั้งหมดเขาไม่รอช้ารีบไปหาท่านศักดาทันทีแล้วก็จับตัวไว้พร้อมกับถามว่าใครเป็นคนทำพ่อเขาท่านศักดาที่อยากจะยั่วโมโหก็เลยสารภาพไปว่าเขานี่แหละคือคนทำเองแถมพ่อของชัดก็เป็นตำรวจเร็วๆคนนึงเท่านั้นเองภาพย้อนกลับไปวันที่พ่อของชัดกับท่านศักดาเป็นเพื่อนกันทั้งสองคนช่วยกันโกงเงินบ้านเมืองแต่อยู่ๆพ่อชัดก็ตุกติกอยากได้ส่วนแบ่งเพิ่มซะงั้นแต่ท่านศักดาไม่ยอมเพราะคิดว่าเขาเสียเปรียบพ่อชัดก็เลยบอกว่าความเป็นเพื่อนต้องจบกันเท่านี้พร้อมกับเดินออกไปหลังจากนั้นท่านศักดาก็หยิบน้ำหวานขึ้นมากระดกแต่รสชาติมันแปลกๆเขาก็เลยดูที่ขวดปรากฏว่าเจอโลโก้ร้านของขวัญเพื่อคนที่คุณเกลียดด้วยความตกใจเขาก็รีบล้วงคออ้วกทันทีและคนที่ส่งของขวัญให้ท่านศักดาก็คือพ่อของชัดนั่นเองด้วยความแค้นเขาก็เลยส่งของขวัญคืนไปให้พ่อชัดตัดกลับมาปัจจุบันท่านศักดาก็ยังพูดยั่วอารมณ์ผู้กองชัดไม่หยุดจนเขาทนไม่ไหวถอนหน้าท่านศักดาจนสลบไปกองอยู่กับพื้นและเขาก็รีบไปที่ร้านของขวัญเพื่อคนที่คุณเกลียดทันทีด้วยอารมณ์ที่เกลียดสุดๆยิงปืนกาดมั่วไปหมดร้องไห้ฟูมฟาย แต่ร้านก็ยังไม่โผล่มาสักทีจนในที่สุดก็หมดหวังแล้วก็ก้มหน้าอยู่แบบนั้นทันใดนั้นเองร้านของขวัญเพื่อคนที่คุณเกลียดก็โผล่ขึ้นมาทำเอาผู้กองชัดถึงกับตะลึงมากเพราะเขาพยายามตามหามาตั้งนานและในที่สุดเขาก็ทำสำเร็จพอเข้ามาถึงเจ้าของร้านก็แนะนำตัวแถมยังพูดยั่วโมโหผู้กองอีกด้วยจนทั้งสองคนเถียงกันอย่างหนักผู้กองก็พยายามบอกให้เจ้าของร้านถอดหน้ากากแต่เจ้าของร้านก็ไม่ยอมถอดแถมเจ้าของร้านยังยั่วด้วยคำพูดว่ามีแฟนเป็นฆาตกรอีกด้วยได้ยินคำนี้เท่านั้นแหละทำเอาผู้กองชัดถึงกับฟิวขาดยิงเจ้าของร้านล้มไปทันทีและเขาก็เดินไปถอดหน้ากากออกปรากฏว่าคนในหน้ากากก็คือพ่อของเขานั่นเองชัดถึงกับตกใจสะดุ้งหงายไปเลยทันใดนั้นเองเจ้าของร้านก็ลืมตาฟื้นขึ้นมาจบลงไปแล้วสำหรับของขวัญเพื่อคนที่คุณเกลียดตอนที่ เก้า เป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย